มาต่อค่ะ EP 2 มารับผลจ้า ว่าต้องจ่ายไหมอ่ะจัดไปนะคะ รางวัลที่ 1 ต้องมาแล้วล่ะค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ฝากไว้ 2 วัน แล้วเดี๋ยวช่างก็จัดการเปลี่ยนให้กับเราเลยนะคะ เวลาที่เราจะแจ้งเคลม เวลาที่คำให้การของเราหรือการที่เขาสอบถามเราแล้วเขาบันทึกเสียงของเราอ่ะ มันมีความสำคัญกับเรามากๆ เพราะฉะนั้นให้เราเอ่ยถึงในสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเอ่ยปุ๊บว่ามันเป็นอุบัติเหตุมาจากรถคันนั้น หรือคันนี้มันดีดใส่เราอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนค่ะ เขาก็จะเอ่ยถามถึงรถอีกคันทันที หรือในขณะที่เราบอกว่าไม่รู้ว่ามาจากรถคันไหนจำไม่ได้ดูไม่ทัน คุณก็อาจจะมีการต้องจ่ายนะคะ ขั้นต่ำ 1,000 บาท เพราะว่าเคยเจอมาแล้ว เคยเจออีกคันหนึ่งที่จอดรถไว้นะคะ ข้างทาง แล้วแวะซื้อของ ทีนี้รถเป็นรอย แล้วเราบอกเขาไปว่าไม่รู้ว่าคันไหนที่ขับผ่านเราแล้วมาเกี่ยวของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ 1,000 ค่ะ เริ่มต้น <laughs> เพราะฉะนั้นใช่มันต้องเกี่ยวกับการที่เราให้คำนะคะ ให้คำประกอบการด้วยเวลาที่เราไปเคลมยื่นเคลมนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องบอกไปเลยค่ะว่าเราเนี่ยเป็นคนถอยรถเข้าบ้าน <laughs> ไม่มีคู่กรณี <laughs> ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยเจอนะคะ แต่ก็คิดซะว่าแน่นอนค่ะ โชคลาภมาหานะคะ วันนี้ก็จัดไปเลย 133 เต็มที่เต็มคาราเบลนะคะ <laughs> ข่าวดีก็คือ ถ้าคุณทำประกันชั้นหนึ่งนะคะ ยังไงคุณก็ไม่ได้จ่ายนะคะ ถึงแม้ว่าในการที่เราได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ มันไม่มีคู่กรณีหรือเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นยินดีกับทุกคนด้วยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ